สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 15-31 พฤษภาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ จะเป็นแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนั้นเรามา ดูในเรื่องของแผนผังการย้ายดวงดาวกันก่อนที่มีผลต่อชาวพิจิกนะครับจะมีดาวอาทิตย์ดาวเกตุสุริยะแล้วก็ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะ อิทธิพลของชาวพิจิกลัคนาพิจิกมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข3ได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนตรงนี้คือเรือนสุภะ สุภะเนี่ยหมายถึงความสำเร็จสุภะหมายถึงคันลองชีวิตความสุขความสมหวังเมื่อดาวอังคารโคจรเข้าไปนะครับทำให้ชาวพิจิกนั้นอาจจะมีโอกาสของการต่อยอดการพัฒนามีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาในเรื่องของการที่เราต้องทำมากขึ้นนะครับหรือต้องแบบ action มากขึ้นนะถึงจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแต่ดาวอังคารเนี่ยเป็นตำแหน่งนิจเนี่ยแปลว่าเราอาจจะทำน้อยแต่เราได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นก็ได้นะครับอะไรแบบนี้ทำให้ชาวพิจิกก็อาจจะดูเหมือนกับดูดีมีการต่อยอดการพัฒนาที่ดี อิทธิพลของชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของเดือนนี้มันก็ยังพอมีโอกาสมีจังหวะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปแนวโน้มทิศทางที่ดีได้เพราะเรามีโอกาสมีจังหวะที่ดีแล้วก็ให้ชาวพิจิกพยายาม action นะครับมากขึ้นหน่อยนะแล้วเราก็จะมีความสุขความสมหวังต่อยอดที่ดีขึ้นที่เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาวพิจิกกันบ้างการเงินของชาวพิจิกคือราศีธนูครองด้วยดาว พฤหัสบดีนะครับเลข5ได้โคจรไปอยู่ในเรือนอลิเนาะ พฤหัสบดีตกในภพเรือนอลิเป็นราชาโชคจริงๆแล้วอ่ะพฤหัสตกในเรือนอลิก็ไม่ได้เสียมากหรอกแต่มันจะมาเสียตรงที่กุมกับดาวพุธแล้วก็กุมกับดาวราหูด้วยจริงๆพฤหัสบดีอยู่กับดาวพุธไม่ได้เสียนะแต่มันจะมากุมกับดาวราหูนะครับก็เลยทำให้เหมือนกับว่าการเงินของคุณอ่ะกับการลงทุนเนี่ยต้องระมัดระวังความเสี่ยงนิดหนึ่งเพราะว่าเราอาจจะมีปัญหามีการลงทุนร่วมกับบุคคลอื่นอะไรแบบเนี้ยอาจจะมีปัญหามีความรู้สึกกับในเรื่องของการลงทุนมันไม่โอเคมันไม่เสถียรน่ะแล้วก็มีปากมีเสียงทะเลาะกันได้กับในเรื่องของหุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญาต่างๆอะไรแบบนี้คุณต้องระมัดระวังให้มากหน่อยนะครับแล้วดาวหุ้นส่วนปัตตนิเนี่ยมีดาวมฤตยูมะเร็งนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ก็ดันไปตกภพเรือนมรณะด้วยจนกว่าจะ เดือนมิถุนายนนะครับใน31พฤษภาหรือเดือนมิถุนาเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรเข้าสู่เรือนสุภะเป็นตำแหน่งราชาโชคแปลว่าคุณจะดีขึ้นนะครับการคิดการตัดสินใจการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบความสำเร็จดีขึ้นหรือว่ามีโอกาสที่ตัวคุณเองจะลงทุนกับ คู่ค้าคู่สัญญาต่างๆโอเคมากขึ้นนะครับมีการต่อยอดการพัฒนาที่ดีขึ้นแต่ต้องเป็นเดือนมิถุนายนนะครับแต่ในช่วงนี้อาจจะยังคงต้องลุ่มๆดอนๆนะครับคิดทำอะไรเหมือนกับคิดต่างเห็นต่างทะเลาะกันมีปัญหาใจกันอาจจะต้องแบบค่อยๆพูดค่อยๆจาค่อยๆติดต่อค่อยๆเจรจากันไปบางทีเราอาจจะติดต่อสื่อสารกันไว้ดีแล้วดิวกันไว้ดีแล้วอาจจะถูกล่มดิวได้แบบนี้เป็นต้นเนาะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ชาวราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวังให้มากอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าบางทีแล้วการคิดการตัดสินใจของเพศตรงข้ามของคนตรงข้ามของหุ้นส่วนน่ะอาจจะยังดูไม่เสถียรพอก็ต้องใช้เวลากับการคิดการตัดสินใจให้มากขึ้นกว่านี้หรือรอบคอบให้มากกว่านี้ถ้าแผน A ไม่ได้เราต้องมีแผน B สำรองแผน B ไม่ได้ต้องมีแผน C สำรองเราต้องมีแผนสำรองไว้ด้วยว่าถ้าแบบนี้ไม่ได้เราต้องปรับแบบไหนถ้าแบบนี้ไม่ได้เราต้องปรับอีกแบบไหนมันอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูโอเคกว่าการที่เราแบบไม่มีแผนอะไรเลยแล้วมันเวลามันไปไม่ได้แล้วมันก็ติดมันก็ขัดนะถูกไหมครับมันก็เสียจังหวะเสียโอกาสอะไรแบบนี้เป็นต้นดังนั้นชาวพิจิกเนี่ยค่อยๆคิดค่อยๆทำไปนิดหนึ่งเนาะอะไรประมาณนี้แถมดาวการเงินเนี่ยตกเรือนอริแปลว่าเราจะต้องใช้จังหวะโอกาสนะครับกับการที่ต้องแบบบางทีคุณอาจจะเป็นหนี้สินเป็น กู้ยืมเงินมีเครดิตได้นะครับอะไรแบบนี้แต่ว่าเครดิตเนี่ยเหมือนจะกู้ได้อาจจะดูยากนิดนึงต้องมีคนช่วยกู้ช่วยค้ำนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ร่วมกลุ่มกับดาวราหูด้วยมันแปลว่าอะไรก็ช่างที่เรามีผลประโยชน์เนี่ยมักจะได้ครึ่งเสียครึ่งมันไม่ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะกู้ก็ต้องกู้แบบกู้ร่วมอ่ะเราจะกู้แบบคนเดียวมันก็จะแบบน้ำหนักไม่พออะไรประมาณเนี้ยทำให้เราอาจจะต้องแบบไปหาหลักทรัพย์มีคู่ค้ำประกันอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะถึงจะทำให้กู้ผ่านได้แบบนี้เป็นต้นเนาะ โดยภาพรวมก็ไม่ได้เสียหรอกนะครับในเรื่องของกู้ยืมเงินแต่ว่าในเรื่องของ part การใช้จ่ายเนี่ยจะค่อนข้างแบบเขาเรียกว่าไงเดี๋ยวเหมือนเงินอาจจะตึงมือนิดนึงหน่อยอาจจะต้องแบบมีการหยิบยืมกันบ้างอะไรแบบนี้นะครับหรือกู้บ้างอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันขาดสภาพคล่องต้องจัดแจงต้องแก้ไขอะไรแบบนี้เป็นต้นอาจจะยังพอทำให้ชาวพิจิกนั้นเป็นอะไรที่ต้องหยิบยืมกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันก็โอเคนะครับไม่ได้แย่เนาะเดี๋ยวดาวมันออกไปเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนาก็จะค่อยๆแบ่งเบาแล้วก็คลี่คลายเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีขึ้นเนาะอะไรประมาณนี้บางคนเนี่ยจะอยากกู้เงินเนี่ยซื้อบ้านนะครับซื้อ รถโดยเฉพาะรถยนต์น่ะประมาณนั้นเนาะประมาณนี้เพราะว่าดาวพันธุเนี่ยเขาโคจรไปกลุ่มด้วยแล้วโดนกระแสสัมพันธ์จากดาวเสาร์ด้วยนะครับที่ส่งกระแสสัมพันธ์ไปเนี่ยทำให้ชาวพิจิกเนี่ยอาจจะมีการกู้หนี้ยืมสินกับการที่ไปซื้อบ้านซื้อรถอะไรแบบเนี้ยผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับและยังมีโอกาสที่จะไปผ่อนบ้านผ่อนรถให้กับเพื่อนนะครับหรือ พี่น้องอันเนี้ยบอกไว้ก่อนว่าต้องระมัดระวังการเซ็นกู้เซ็นค้ำให้คนอื่นนะเพราะว่าดาว เขาเรียกว่าอะไรนะดาวพันธุเนี่ยคือดาวเสาร์โคจรไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยแปลว่าไปอยู่ในเรือนหลักทรัพย์ไปอยู่ในเรือนญาติพี่น้องส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงเรือนที่มันเป็น เอกสารสัญญาการเซ็นการกู้การค้ำต่างๆแล้วดาวการเงินก็ไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยแปลว่าเราอาจจะให้ เพื่อนหรือให้ญาติพี่น้องกู้ยืมเงินนะครับหรือไปเซ็นกู้เซ็นค้ำแบบเนี้ยอันนี้อันตรายมากๆเลยนะบอกไว้ก่อนอยู่ในเรือนอริเราจะเป็นหนี้เป็นสินหรือต้องไปชดใช้แทนแบกรับภาระคนอื่นแทนอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวพิจิกต้องระมัดระวังมากๆเลยนะเพราะชาวพิจิกเนี่ยมักจะรักเพื่อนพ้องรักพี่น้องของตัวเองก็เลยมักจะชอบช่วยเหลือเสร็จช่วยเหลือเสร็จปุ๊บเป็นดาบสองคมกลับมาทิ่มมาแทงมาบาดเราซะงั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังมากๆนิดหนึ่งเนาะก็แล้วแต่ตัวคุณเองแล้วกันว่ามีกำลังทรัพย์พอไหมที่จะช่วยเขานะครับแล้วถ้าเกิดเราต้องมาชดใช้ต้องมาอะไรแบบเนี้ยเราโอเคหรือเปล่าถ้าเขาเคยช่วยเราในอดีตหรือใดๆอันเนี้ยคุณก็ตัดสินใจดูแล้วกันแต่ถ้าเกิดเขาไม่เคยจะทำอะไรให้กับตัวเราเลยเรายิ่งจะมาเป็นภาระให้กับตัวคุณเองเนี่ยคุณโอเคหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยคุณต้องพิจารณาเอาเองนะครับว่าจะเห็นสมควรหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ายังไงมันก็ไม่ work อะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินอีกนิดหนึ่งตรงที่ว่าการเงินเนี่ยยังไงก็ยังเป็นราชาโชคแปลว่ายังไงเราก็ยังได้การเงินที่ดีอยู่แต่ว่ามันจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะอาจจะทำให้เรามีโชคมีลาภแต่มักจะถูกหารหรือถูกแบ่งสรรปันส่วนไปทำให้เราอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ไม่เป็นไรถ้าเกิดใครยอมรับได้มันก็อาจจะได้เงินเยอะอยู่แต่มันก็จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรนะครับแบบนี้เป็นต้น ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ อะไรดีล่ะทีนี้ลงทุนก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าเราอาจจะขาดสภาพคล่องต้องไปหยิบยืมไปกู้มาลงทุนเพิ่มเติมเพราะเราอาจจะขาดสภาพคล่องเนาะแต่ผมคิดว่าเนี่ย ระมัดระวังหน่อยนะครับยังไม่อยากให้กู้ยืมเงินในช่วงนี้เลยแต่ถ้าจะกู้จริงๆเนี่ยก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็ต้องแบบอย่ากู้เกินกำหนดหรือกู้เกินอัตราที่เราจะสามารถผ่อนได้นะอันนี้เราต้องพยายามพิจารณาให้ดีเพราะบางทีเนี่ยมันอาจจะเสียเงินเยอะมากหน่อยนะอันนี้ต้องดูแลผลประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เรามาดูดาวการงานสำหรับชาวพิจิกกันบ้าง ดาวการงานคือดาวอาทิตย์เนี่ยได้โคจรอยู่ในราศีเมษภพเรือนอริแล้วได้ย้ายไปที่ภพเรือนปัตตนิเล็งกับลัคนาในช่วงประมาณวันที่ 15 พฤษภาแสดงว่าการงานเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยในองค์กรต่างๆหรือในเรื่องของการงานมีการเทรนการ transformation ต่างๆอะไรแบบนี้อาจจะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่อาจจะโอเคขึ้นดีขึ้นมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายแล้วดีขึ้นปัญหาสิ่งต่างๆที่มันค้างค้างพอกพูนหรือมีปัญหากันในอดีตเนี่ยมีโอกาสที่จะจบและคลี่คลายได้สามารถที่จะ ประนีประนอมคุยกันได้แต่ปัญหาเนี่ยมันอาจจะจบ จริงแต่มันก็ยังจะมีปัญหาอื่นๆเข้ามาได้บ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันอาจจะไม่ได้เกิดจากการงานโดยตรงนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปยังพอมีโอกาสที่เราจะเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีขึ้นถ้าเราพยายามไม่ก่อหนี้หรือไม่สร้างหนี้ใหม่ขึ้นมามันก็อาจจะยังทำให้ ทุกอย่างดูโอเคขึ้นการงานก็เหมือนกันนะครับการลงทุนก็เหมือนกันถ้าเราไม่ไปกู้หนี้ยืมสินมากเกินไปเนี่ยเอาแต่พอดีมันก็อาจจะยังพอหมุนไปได้ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยใครที่อยากจะเปลี่ยนงานยกย้ายเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆมันก็จะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่อาจจะเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นก็ได้เช่นกันแต่อาจจะต้องเหมือนกับค่อยๆประคองไปสักนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกกันบ้างความรักความสัมพันธ์ของคุณนะครับชาวพิจิกคือราศีพฤษภของได้ดาวศุกร์เลข6ได้โคจรตกเรือนมรณะ 1-30 พฤษภาคมแต่หลังจากนั้นวันที่31จะย้ายไปที่ราศีภพเรือนสุภะเป็นตำแหน่งราชาโชคนั่นแปลว่าครึ่งเดือนหลังนี้ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่จะดีขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนั่นแปลว่าชาวพิจิกอาจยังคงต้องระมัดระวังมีระยะห่างกับความรักความสัมพันธ์บ้างแต่ถ้ามีมากเกินไปก็ต้องพยายามควบคุมแล้วก็สอดส่องดูแลคู่ครองคนรักให้มากหน่อยเราอาจจะมีระยะห่างนะครับกับความสัมพันธ์เยอะหน่อยหรือว่าความรักอาจจะดูแบบนิ่งๆเงียบๆหายๆห่างๆไปไปมาๆดูไม่ชัดเจนเท่าไหร่อาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอาจจะมีปากมีเสียงมีการทะเลาะกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูไม่ชัดเจนในช่วงนี้บ้าง อดทนนิดนึงนะครับจนกว่าจะ31พฤษภาคมหรือ1มิถุนายนความรักความสัมพันธ์ของคุณจะค่อยๆคลี่คลายเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีรอให้ดาวศุกร์เนี่ยเลื่อนลงมาเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนสุภะความรักความสมหวังคุณจะ ปังมากๆแต่ตอนนี้อาจจะยังคงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปก่อนเพราะตกเรือนมรณะนะครับมันก็คือการเปลี่ยนแปลงกันพลัดพรากกันจากไกลกันมีปัญหากันไม่เข้าใจกันหรือมีระยะห่างกันเกินไปหรือ long distance relationship ต่างๆก็อาจจะต้องใช้เวลากับการเข้าใจกันปรับอีกนิดหน่อยอาจจะยังพอทำให้ความรักของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นแล้วก็โอเคขึ้นมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นบอกไว้เลยว่าความรักอาจจะยังไม่ค่อยโอเคในช่วงนี้แต่ยังไงความรักก็ยังพอไปได้นะครับถ้าเราประคองไปถ้าเรายังอยู่ด้วยกันเราก็ประคองไปส่วนใครที่มีระยะห่างกันมากก็พยายามไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นอย่า พยายามที่จะจุดประเด็นกับความสัมพันธ์จนเกินไปเพราะว่าดาวคู่ตกเรือนมรณะแปลว่าห่างไกลพลัดพรากอยู่แล้วยิ่งถ้าเราไปซ้ำนะครับหรือยิ่งไปแบบมีปัญหาเรียกร้องใดๆมันมีโอกาสที่จะจบและเลิกลากันได้สูงมากอันนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งสำหรับชาวพิจิกนะครับต้องรอให้ช่วงเดือนมิถุนาแล้วความรักของคุณจะลงเอยมากกว่านี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ